อืม ครับมาถ่ายเจ้า อาร์ สาม นะครับผมรถคันนี้เป็น ตัวถ่าย เป็น อาร์ สาม ปี สองศูนย์หนึ่งเก้า นะครับ สองศูนย์หนึ่งเก้า แท้ๆนะครับผม ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย รวมแวตแล้วนะครับผมรถคันนี้สดนะครับ เป็นตัวปีใหม่ละ เป็นหน้าใหม่ละ เป็น อาร์ สาม ที่เป็นโฉมไฟหน้า แอล อี ดี นะ อ้าว กุญแจหาย อ่า มันได้กุญแจมาแล้วนะครับ มาดูเลขไมล์กัน เลขไมล์อยู่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย นะครับผม อ่า ลองสตาร์ทดูนะ ฟังเสียงท่ออันนี้เป็นท่อฟูลนะครับ ท่อฟูลเพราะว่าตัดแคทตรงกลางออกมานะครับ แล้วก็แต่ว่าตรงนี้เราใส่จุกไว้เพื่อไม่ให้เสียงมันดังเกินนะ โอเค สตาร์ททีเดียวติดง่ายชึ่งชึ่ง อ่า ดับก่อน อ่า งามไป ขี่ไปเลย นี่ ให้น้องไปส่งที่สถานนะครับ ครับ รถคันนี้ก็ติดจองไปแล้วนะครับ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ เอ แต่ว่าหน้าตัว R นะครับ หล่อมากไปแล้ว โอเค กลับมาที่เจ้าคันนี้นะครับ เป็น ซี บี อาร์ เอ้ย เป็น อาร์ สาม เว้ย มั่วซั่วหมดแล้ว อาร์ สาม ปี สิบเก้า นะครับผม ไฟหน้านี่หล่อๆเลย เราเปิดไฟให้ดู นี่ ไฟหน้านี่เป็น แอล อี ดี นะ แล้วก็โช้คเนี่ย เป็นโช้คหัวกลับนะครับ ตัวใหม่ปี สิบเก้า นะครับ ยางเยิงนี่เต็มนะครับ ยางเดิมยางเต็มไฟเลี้ยว ไฟท้ายนะครับ ปกติสวยงามนะครับผม ถังสวยกิ๊บๆนะ แผงคอก็ประมาณนี้ โอเค ถ้าใครที่หาเจ้าคันนี้นะครับผมเป็น อาร์ สาม ปี สองพันสิบเก้า นะครับเพื่อนๆ รับประกันเครื่องเกียร์กล่อง หนึ่ง เดือนเต็มครับผม แล้วก็ อ่า ออกรถเนี่ย คันนี้ผมให้แค่ ห้าพัน จบนะครับ ซึ่งจริงๆ รถปีนี้ร้านอื่นนะผมมั่นใจต้องมี เก้าพัน หมื่นกว่า แต่เนี้ยคุณได้ตัวใหม่ในราคาออกรถแค่ ห้าพัน เท่านั้น ถ้าใครหาผมบอกเลยว่าให้ไวสำหรับเจ้า อาร์ สาม ปี สิบเก้า นะครับ เพราะโฉมนี้มันเป็นตัวใหม่แล้ว โอเค แล้วก็เรามีฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมเพื่อนๆ พบกันจากริมเลซูไบนะครับ อ่า ติดต่อก็ตามเบอร์เฟซไลน์ตามนี้เลยนะครับผม ส่วนเจ้าคันนี้ก็เดี๋ยวเจ้าของเขาจะมารับละ โอเคครับวันนี้ขออนุญาตไปก่อนไปจริงๆและสวัสดีครับ